ท่านข่าวชาวใต้ข่าวแรกนะครับมาเลกันที่ข่าวสำคัญเมื่อแรกแต่ว่าวันพ่อแห่งชาตินะครับหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ก็จัดกิจกรรมนะครับน่าจัดพิธีกันโดยที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับมีการนำส่วนราชการประชาชนชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีร่วมทำบุญตักบาตรวางพานพุ่มเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันพ่อแห่งชาติประจำปี 2565 ครับ โดยเมื่อแรกแต่ว่าที่สนามนาศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายวิจิตรจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร 5 ธันวาคม 2565 โดยมีส่วนราชการนะครับหน้าข้าราชการ และก็ประชาชนทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นห้าที่สุดมิได้ครับ
จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะท่านก็เป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพิธีกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและพิธีถวายบังคมหน้าพระบรมฉายาลักษณ์แสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณตลอดระยะเวลา70 ปีแห่งการครองราชย์ค่ะทรงปฏิบัติตามพระราชปณิธานด้วยพระราชหฤทัยอันมุ่งมั่นทรงครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขและมีคุณภาพชีวิตที่ดีของราษฎรทรงพระกรุณาพระราชทานศาสตร์แห่งพระราชาเพื่อเป็นแนวทางให้ราษฎรพึ่งพาตัวเองได้อย่างเข้มแข็งแล้วก็ยั่งยืนและใช้พื้นแผ่นดินให้เกิดประโยชน์สูงสุดทางยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับประเทศต่างๆหลายประเทศด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นที่ทรงมีต่อปวงประชาประดุจดังพอข้องแผ่นดินพระองค์จึงสถิตแนบแนนอยู่ในดวงหทัยทางทรงเป็นมิ่งขวัญเป็นกำลังใจและกำลังศรัทธาของชาวไทยทุกหมู่เหล่าค่ะอันนี้ก็คือกิจกรรมที่เกิดขึ้นในจังหวัดสุราษฎร์ธานีแรกตะวันนี้ค่ะ
อืม